เมื่อวิถีชีวิตมนุษย์ได้ก้าวสู่โลกดิจิทัลเต็มรูปแบบในยุค Next Normal เช่นทุกวันนี้ Yamaha มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและนำเสนอเทคโนโลยีที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง เพื่อยกระดับคุณภาพในการใช้ชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของ Yamaha ภายใต้ชื่อ เอ อาร์ ที Art for Human Possibilities และหนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้สัมผัสประสบการณ์ความสมาร์ทเต็มรูปแบบก่อนใคร นั่นก็คือ Yamaha Y-Connect ที่จะมีอยู่ในรถจักรยานยนต์ Automatic Premium Class หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ครั้งแรกในประเทศไทย ครั้งแรกที่รถ ซี ซี ระดับนี้จะสามารถเชื่อมต่อความสมาร์ทอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน Connect ชีวิตให้สมาร์ทขั้นสุดกับ Y-Connect นี่คือเทคโนโลยีในรูปแบบแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อเรากับรถผ่านสมาร์ทโฟน ให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากการรับรู้ข้อมูลสำคัญของตัวรถ และการขับขี่ด้วยหลากหลายฟังก์ชัน ให้ชีวิตในทุกวันของเราหมดกังวลในการใช้งาน สะดวกสบาย และสนุกเร้าใจในการขับขี่ไปพร้อมกัน Y-Connect รองรับสมาร์ทโฟนทั้งระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไป และ iOS เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไป โดยสามารถดาวน์โหลดแอปจากการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในสมุดคู่มือประจำรถ ค้นหาจาก App Store หรือ Play Store จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Y-Connect เพื่อลงทะเบียนผู้ใช้ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Y-Connect จะต้องเปิดการเชื่อมต่อ Bluetooth ไว้ตลอดเวลา โดยการใช้งานครั้งแรกจะต้องทำการจับคู่เชื่อมสัญญาณระหว่างรถกับสมาร์ทโฟน ซึ่งมีให้เลือกถึง สาม วิธีง่ายๆ ตามความสะดวก หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code บนกล่องสัญญาณ ซี ซี ยู ซึ่งอยู่ใต้ฝาครอบแบตเตอรี่บริเวณใต้เบาะ สอง สแกนบาร์โค้ดบนบังโคลนท้ายรถ หรือ สาม พิมพ์หมายเลขโครงรถที่อยู่ในเอกสารตัวรถ หรือบริเวณกล่องเก็บของใต้เบาะ หลังจับคู่เชื่อมสัญญาณสมาร์ทโฟนกับรถจักรยานยนต์เรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดสวิตช์ on ที่รถ จะปรากฏสัญลักษณ์แอปบนเรือนไมล์แบบนี้ พร้อมสัญลักษณ์แสดงผลค่าแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนในขณะนั้น และนาฬิกาบนเรือนไมล์จะปรับเวลาตามสมาร์ทโฟนโดยอัตโนมัติสำหรับการเปิดใช้งานในครั้งต่อไป เพียงเปิดบลูทูธบนสมาร์ทโฟน และเปิดสวิตช์รถจักรยานยนต์ ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อสัญญาณโดยอัตโนมัติ จากนั้นจึงเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งานของ Y-Connect เพื่อสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ทั้งความสมาร์ท มั่นใจ สะดวกสบาย มีสไตล์ และได้ feel ความเร้าใจในขณะขับขี่ไปพร้อมกัน หมดกังวลในการใช้งานทุกเรื่องรถ เริ่มจากฟังก์ชันที่ทำหน้าที่เสมือนช่างตรวจสภาพรถส่วนตัว ซึ่งได้แก่ฟังก์ชันแจ้งเตือนสถานะน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ ช่วยผู้ขับขี่สามารถจัดการกับรถได้อย่างเหมาะสม หมดกังวลเรื่องความพร้อมของรถไปเลย โดยแบ่งการแจ้งเตือนเป็น สาม ระดับคือ สีเขียว หมายถึงสภาพปกติดี สีเหลืองหมายถึงใกล้ถึงระยะกำหนดเปลี่ยนให้ติดต่อผู้จำหน่ายเพื่อตรวจสอบ และสีแดงหมายถึงเกินกำหนดแล้ว ให้ติดต่อผู้จำหน่ายเพื่อชาร์จหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือน้ำมันเครื่องทันที ลำดับถัดไป ฟังก์ชันแจ้งเตือนอาการผิดปกติของเครื่องยนต์ ฟังก์ชันนี้ช่วยผู้ขับขี่ให้ทราบปัญหาที่เกิดขึ้น โดยแสดงการแจ้งเตือนว่าเครื่องยนต์กำลังมีปัญหาให้ผู้ขับขี่ทราบบนหน้าจอสมาร์ทโฟน และจะแจ้งผ่านทางอีเมล ไปยังบุคคลที่ผู้ขับขี่กำหนดไว้ เช่น ผู้จำหน่ายหรือสมาชิกในครอบครัวได้ทราบในเวลาเดียวกัน และอีกหนึ่งผู้ช่วยที่ทำให้ปัญหาการจำสถานที่จอดรถไม่ได้หมดไป นั่นคือฟังก์ชันบอกตำแหน่งสุดท้ายที่รถจอดดับเครื่องไว้ครั้งล่าสุด ให้ผู้ขับขี่สามารถเช็คตำแหน่งรถบนหน้าจอสมาร์ทโฟนได้ ระบบสามารถระบุวันเวลาตำแหน่งที่จอด และระยะเวลาที่จอดอย่างครบถ้วน หมดกังวลเรื่องการลืมที่จอดรถไปได้เลย สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา สำหรับฟังก์ชันในกลุ่มต่อไปนี้ทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยส่วนตัว ซึ่งได้แก่ฟังก์ชันแจ้งเตือนการสื่อสาร เพื่อให้เราไม่พลาดเรื่องสำคัญ โดยแสดงสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์หรือจดหมาย กระพริบเตือนผู้ขับขี่ว่ามีสายเรียกเข้าหรือข้อความเข้า และปรากฏค้างอยู่บนเรือนไมล์ โดยหากต้องการโทรกลับในทันที ควรจอดรถให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ฟังก์ชันรับแจ้งและตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆ ช่วยผู้ขับขี่ให้สามารถสอบถามทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้ทุกเวลา สะดวกสบายเพียงพิมพ์ข้อความแล้วส่งเข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการ ทุกคำถามจะได้รับการตอบอย่างครบถ้วนโดยผู้เชี่ยวชาญผ่านทางอีเมล ฟังก์ชันตรวจสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เราตรวจสอบปริมาณการใช้น้ำมันในแต่ละช่วงการขับขี่ได้ ทั้งแบบช่วงเวลา รายวันหรือรายเดือน การรู้ยอดสรุปก็จะช่วยเราสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ชัดเจนขึ้น สนุกเร้าใจในการขับขี่กับฟังก์ชัน Ranking ฟังก์ชันที่นอกจากทำให้ผู้ขับขี่สามารถรับรู้ข้อมูลการขับขี่ทั้งของส่วนตัวและผู้ขับขี่คนอื่น ยังทำให้ทุกคนสนุกกับการจัดอันดับในกลุ่มผู้ใช้ Y-Connect อีกด้วย โดยแบ่งเป็นสองประเภท คือวัดกันที่ระยะทางการขับขี่ในแต่ละวัน หรือวัดที่อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และสามารถเลือกพื้นที่ได้ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ให้ข้อมูลทั้งการใช้งานรถ และเพิ่มความเร้าใจในขณะขับขี่ไปพร้อมกัน อย่างฟังก์ชัน Rev Dashboard โดยแสดงระดับการบิดคันเร่ง รอบการทำงานของเครื่องยนต์ และลักษณะการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีสไตล์กราฟิกให้เลือกใช้ สอง แบบ เพิ่มความเร้าใจขณะขับขี่ และนี่คือ Y-Connect Application Smart เหนือระดับที่ Yamaha มั่นใจว่าคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมาจะเกิดประโยชน์สูงสุด ดาวน์โหลดและใช้งาน Yamaha Y-Connect วันนี้ เพื่อสัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบของชีวิตสมาร์ท มั่นใจและเร้าใจไปด้วยกัน ครั้งแรกในประเทศไทย